ผมเอรอนจากช่องอ n g เกลมเมย์นะครับผมก็เป็นคนที่เป็นกดหลยอนไม่ได้มา2-3ถึงปีแต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งจริงๆมันเกินปีเลยอาการก็ได้ขึ้นตามลำดับนะครับก็คิดว่าตอ,ตอนนี้อาการตัวเองหายหาย99%แล้วก็เป็นปกติของคนที่เป็นกดไหลย้อนน้อยที่อาชายไวดังนั้นผมก็เลยต้องหาข้อมูลด้วยนะครับว่าหาไหนกินได้หาไหนกินไม่ได้ก็คลิปนี้จะมาพูดถึงยาคูนะครับว่าคนเป็นกดไหลยออ้อนกินได้หรือเปล่าเดิมที่ผมไม่ค่อยกล้าทําคลิป ที่บ่งบอกถึงยี่ห้อหรือว่าแบรนด์เท่าไหร่เพราะว่าอาจจะโดนฟ้องนะครับก็กลัวเหมือนกันแต่ผมว่าคลิปนี้ยาคูจะไม่ฟ้องผมนะครับก็ยาคู Yahoo! คนเป็นกลรยอยนกินได้ไหมผมต้องบอกว่าข้อมูลที่ผมนํามาพูดเนี่ยนำมาจากหลายแหล่งนะครับแต่ส่วนใหญ่อะนำมาจากเว็บต่างประเทศแล้วก็ถาม AI ด้วยนะครับผมทุกเว็บไซต์อะตามบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ายาคูอะคนเป็นกลรยอยนอะกินได้นะครับเพราะอะไรเพราะยาคูเนี่ยมีโปรไบโอติก โรไบอติกเนี่ยมีประโยชน์สจากคนที่เป็นกดไหลย,ย้อนมากๆนะครับแต่ผมจะอธิบายนะครับว่าดีอย่างไรบ้างปรไบอตัวลโรไบอติกเนี่ยช่วยในการสลายอาหารและดูดซับสารอาหารส่งเสริมการย่อยอาหารที่มีประสิทธิภาพการปรับปรุงการย่ออาหารจะช่วยลดโอกาสที่จะเกิดกดไหลย้อนได้นี่แค่ส่วนหนึ่งของประโยชน์จากโรไบอติกนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่า AI ่ะให้คำตอบอย่างไร คือขยานเพิ่มเติมผมทิ้งลิงไ้ให้นะฮะก็ตอนนี้มเรามาดูคําตอบของ AI กันก่อนดีกว่าผมก็ถาม AI นะครับว่ายาคู Yahoo เนี่ยคนเป็นกรดย้อน,นกินได้ไหมมีประโยชน์อย่างไรสำหรับที่เป็นกรดย้อนเขาได้ตอบว่ายาคู Yahoo เป็นเครื่องดื่มโปรไบโอติกที่ประกอบด้วยแบคทีเรียที่มีประโยชน์สายพันธุ์ที่เรียกว่าแลคโตบาซิลัสแม้ว่าการวิจัยทางวิทยาศาสตร์จะมีจํากัดโดยเฉพาะเกี่ยวกับผลกระทบต่อยาคูและคนเป็นกรดย้อน แต่โดยทั่วไปโปรไบโอติกได้รับการศึกษาถึงประโยชน์ที่เป็นไปได้ในการจัดการปัญหาทา,ญทางเดินอาหารรวมถึงกดไหลย้อนประโยชน์ที่เป็นไปได้ของยาคูสับผู้ปวยกรดไหลย้อนมีดังนี้ 1. คืนความสมดุลของลำไส้โปรไบโอติกในยาคูสามารถช่วยฟื้นฟูสมดุลของแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ในลำไส้ซึ่งสนับสนุนสุขภาพทางเดินอาหารโดยรวมและลดการกดไหลย้อน2 เสริมสร้างระบบย่อยอาหารโพไบโอติกในยาคู ic, ah oo, อาจช่วยระบบย่อยอาหารแข็งแรงขึ้นโดยส่งเสริมการย่อยอาหารและการดูดซึมสารอาหารที่ดีต่อส,สุขภาพซึ่งอาจลดอาการกรดไหลย้อนได้ 3. ลโการเสพการศึกศรรษาบางเคสชี้เห็นว่าโพไบโอติกบางสายพันธุ์สามารถช่วยลดการอักเสบในลำไส้ผลตั้งการอักเสบนี้สามารถช่วยลดอาการอาจช่วยลดอาการกรดไหลย้อนได้อันนี้คือสิ่งที่ AI บอกผมมานะครับ โปรดทราบว่าการตอบสนองของแต่ละคนต่อโปรไบโติกยาคูอาจแตกต่างกันไปขอให้นาให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพหรือแพทยท์ระบบเนินหารก่อนเสมออันนี้คือสิ่งย้ำผมผมย้ำหลายครั้งแล้วว่าอันนี้คือสิ่งที่ AI บอกผมมานะครับแล้วก็ในต่ดงประเทศเนี่ยก็ได้บอกมาว่ายาคูถ้าเรามีอาการแสบร้อนกลางอกสามารถกินเพื่อบรรเทาได้เลยผมตอเน้นคําว่าบันเทานะครับ ไม่ใช่รักษาคือโอติกอ่ะมีส่วนช่วยในการบรรเทาอาการกดไหลย้อนแต่ว่าไม่ใช่การรักษาโดยตรงนะครับอืมสรุปคนเป็นกดย้อนอกินยาคูได้ไหมถ้าอ้างอิงทั้งในเว็บไซต์และ AI เนี่ยกินได้แน่นอนนะครับผมกินได้แน่นอนแต่ก็มีการแทรกเข้ามาว่าอืมคือเขาก็บอกเขาบอกตรงๆนะครับประมาณว่า เดี๋ยวสักครู่นะคือการตอบสนองของแต่ละคนอ่ะอาจแตกต่างกันไปนะครับบางคนกินแล้วอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นบางคนกินแล้วก็อาจจะช่วยก็ได้แต่เป็นในเว็บอ่ะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยต,ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าคนเป็นกเรอนกินยาขูดได้แน่นอนนะครับผมก็สัปที่นี้ก็ขอแเพียงเท่านี้นะครับคนท้องเคกับอาหารแล้วก็กเรยอนไว้มากมายเลยก็สามารถเข้ารู้เพิ่มเติมได้คือขยด คือผมทำคลิปไว้ค่อนข้างเยอะเยอะเยะค่อนข้างเยอะสมกวนจริงใครอยากดูว่าอาหารไหนกินได้กินไม่ได้ก็ลองคน้นหาดูในช่องผมด้วยนะครับสรับคลิปนี้ก็ขอจะเป็นเท่านี้ขอบคุณมากครับผม